มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันเดอร์เฟรม โอด คดีไม่คืบหน้า จากกรณีก่อนหน้านี้นะคะวันเดอร์เฟรมหรือว่าเฟรม สุภัคชยา สุขใบเย็น มีปัญหากับค่ายวอร์เนอร์มิวสิกหลังค่ายวอร์เนอร์นะคะได้รับหนังสือแจ้งให้ทราบว่านักร้องสาว ได้ขอยุติสัญญากับค่ายและลิขสิทธิ์เพลงทั้ง 11 เพลง ของวันเดอร์เฟรมนะคะ ตกเป็นของค่ายเวเฟเรคคอร์ดนะคะ ภายใต้สังกัดวอร์เนอร์แต่เพียงผู้เดียวจนทำให้มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนั้น ล่าสุดนะคะเจอนักร้องสาวเฟรม ผู้สื่อข่าวได้ขออัปเดตถึงคดีฟ้องร้องดังกล่าว ล่าสุดนี้ไปขึ้นศาลแล้วก็ไกล่เกลี่ยกันแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมีการนัดไกล่เกลี่ยกันอีกรอบ ก่อนจะมีอะไรมากกว่านี้ค่ะ ข้อเสนอยังเป็นแบบเดิมไหม ข้อเสนอต่างคนต่างยังไม่ได้เสนออะไรนะคะ ถามว่าไกล่เกลี่ยได้ไหม ทางเฟรมเองขอแค่สิทธิ์ในการร้องเพลง ของสิ่งที่เป็นของตัวเองคืนอย่างเช่น Facebook เฟรมเองไม่ได้ขออะไรมากนะคะ ไม่ได้ขอค่าชดเชยอะไรทั้งนั้น ขอสิ่งที่ตัวเองทำไว้แล้วก็ขอสิทธิ์ในการร้องเพลงเท่านั้นเองค่ะ เพลงอะไรที่เราไม่สามารถแตะได้ ตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปว่าเฟรมจะร้องได้ร้องไม่ได้นะคะศาลท่านบอกว่าเพลงยังไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์ของใครทั้งนั้นนะคะ ตอนนี้เฟรมมีสิทธิ์จะใช้ร้องเพลงของเฟรมอยู่ตามกฎหมาย ไม่ผิดยังใช้ได้ตามปกติค่ะ แล้วหนูก็เป็นคนแต่งเองด้วย เพลงของเราทั้งหมดกี่เพลง กลัวไหมว่าศาลจะตัดสินให้เรา แตะต้องเพลงของเราไม่ได้ น่าจะเกือบ10เพลงนะคะ เยอะเหมือนกัน กลัวนะคะ แต่เราก็มั่นใจทนายฝ่ายเราระดับหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันจะเป็นไปแบบนั้นก็เป็นแบบนั้นค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราเองยังใช้เพลงได้ตามปกติ นัดไกล่เกลี่ยเดี๋ยวจะบอกอีกทีเมื่อไหร่ค่ะ ฝ่ายโน้นมีการนัดคุยบ้างไหมไม่มีนะคะ แต่หนูพร้อมจะคุยนะคะ อย่างล่าสุดไปคุยมาศาลท่านก็น่ารักเป็นกลาง ท่านบอกว่ามันเป็นปัญหาที่เราคุยกันเองได้มากกว่าค่ะ ถามเรื่องที่เราโดนคุกคามทางเพศก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ที่สื่อออกและแจ้งความไปตอนนั้นก็น้อยลงเยอะมากค่ะ ช่วงนี้ไม่เห็นมีนะ ที่ผ่านมามันหนักสำหรับเราทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหน้าอกก้นมันคือร่างกายของเรา แต่มันถูกคนอื่นพูดถึงถูกวิจารณ์เยอะมากจัง ไม่ว่าจะใส่เสื้อผ้าอะไรมันก็ไม่ควรออกมาในรูปแบบนั้นที่เรารู้สึกไม่ดี ช่วงหลังๆก็ดีขึ้นเยอะนะคะ ทางคดีตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว คดีไม่ค่อยคืบหน้าค่ะ ฝากคุณตำรวจด้วยนะคะ หลังๆต้องลดการแต่งตัวของเราบ้างไหม ก็มีเบาบ้างนะคะ ชุดว่ายน้ำแทบไม่ได้ใส่เลยค่ะ ตัวเราก็แอบกลัวแล้วก็ระวังไปเองด้วย มันก็ไม่ได้เสียความเป็นตัวเองนะคะ หนูเห็นศิลปินฮิปฮอปต่างประเทศเขาก็แต่งตัวโป๊มาก หนูรู้สึกว่ามันสวย หนูแต่งก็ไม่ได้อยากให้มันออกมาแนวหื่น แค่รู้สึกว่ามันสวยมากกว่าค่ะ แค่อยากให้รู้สึกเปิดใจ ว่ามันเป็นสไตล์การแต่งตัวของเราเองเท่านั้นเองค่ะ ที่บ้านว่าอย่างไรบ้าง บางทีเวลาเห็นใส่ชุดว่ายน้ำก็มีโทรมาเลยค่ะ พ่อโทรมาเลย ลบดีไหม คนรอบข้างช่วยสแกนเต็มที่ค่ะ เราเองมีวิธีตั้งรับกับเรื่องพวกนี้อย่างไร เราเองทำจิตใจให้เราแข็งแรงเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรเราก็ตั้งรับกับมันเอาไว้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ